หลังจากที่มีประเด็นดราม่ากรณีดาราหอยทากแหกกฎขึ้นถ้ำนาคา วี ไอ พี จนชาวเน็ตหลายคนต่างสงสัยว่าเป็นใครกัน และหนึ่งในคนบันเทิงที่ถูกโยงไปด้วย เพราะเพิ่งจะได้เดินทางไปถ้ำนาคามาก่อนที่จะมีข่าวนั้น ก็คือสาวเนย โชติกา ซึ่งหลังจากที่มีเพื่อนๆส่งข่าวดังกล่าวมาให้ เจ้าตัวก็ไม่รอช้าออกมาชี้แจงผ่าน ไอ จี Story ว่า เนยไม่จัดพิธีบวงสรวงและไม่ถืออะไรขึ้นไปเลย ตรงจุดถ่ายรูปกลุ่มเราใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาที ถือเป็นการเคลียร์ประเด็นต่างๆว่าไม่ใช่เจ้าตัวแน่นอน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีกาละแมร์ พัชรศรีที่เป็นหนึ่งในคนที่ถูกโยงออกมาชี้แจงแล้วเช่นกัน